วัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องปิงนะครับกำลังจะเดินทางไปไหนครับเนี่ย
ไปอเมริกาครับโคโลราโดตื่นเต้นมากครับ
เราไปโครงการอะไรครับ
เอ่อ Work and Travel ของ ACADEX ครับ
Intern แล้วครับ
Internship ครับ
ไป work แล้วรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ไป work แล้วติดใจก็เลยไปอีกรอบ
เราไปทำตำแหน่งอะไรครับ
ไปทำตำแหน่งวิศวะครับ
อ๋อเพราะว่าเราจบวิศวะ
วิศวะเครื่องกลที่ธรรมศาสตร์รังสิตครับ
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจหรือว่าอยากจะเดินทางในช่วงนี้ไหมครับ
ให้รีบตามมาครับเหงาครับอยู่คนเดียว
โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ